ดอกเบี้ยที่ไหนว่าถูกแล้วที่ Autovilla จัดให้กับดอกเบี้ยถูกกว่าเพียงแค่ 2.49% เท่านั้น วันนี้กระปุกจะพาไปดูรถ Honda 5 ประตูที่น่าใช้งานจะมีรุ่นไหนที่เหมาะกับคุณบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ และสำหรับใครที่ชอบรถเก๋ง 5 ประตูที่เน้นบรรทุกได้ดีไซน์สวยสปอร์ตต้องคันนี้เลยค่ะ สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงกับ Honda City 1.0 SV ปี 2024 เกียร์ออโต้คันนี้ เลขไมล์แค่ 10,000 เท่านั้น กับราคาพิเศษเพียงแค่ 539,000 บาท ผ่อนเพียง 9,000 บาทค่ะ หรือใครจะชอบ Honda 5 ที่นั่งที่ upsize ขึ้นมาหน่อย แต่ได้สไตล์พรีเมียมหรูหราน่าใช้งานกับ Honda CR-V 2.4S ปี 2020 เกียร์ออโต้คันนี้ ราคาเพียงแค่ 699,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเพียงแค่เดือนละ 11,000 กว่าบาทค่ะ หรือถ้าใครครอบครัวใหญ่จะขยับไซส์เป็น 7 ที่นั่งก็ต้องคันนี้ที่บรรทุกคนก็ได้ บรรทุกของก็ดี Honda BRV 1.5 EL ปี 2023 เกียร์ออโต้ คันนี้ 7 ที่นั่งได้ตัวท็อปในราคาพิเศษเพียงแค่ 659,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 11,000 เท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่เน้นความประหยัดแต่ก็อยากได้ดีไซน์สุดสปอร์ต จะเดินทางต่างจังหวัดก็ได้ หรือใช้งานในเมืองก็ดี กับคันนี้ Honda HR-V 1.8 EL eHEV ปี 2023 เกียร์ออโต้ กับราคาพิเศษคันนี้เพียงแค่ 819,000 บาท ผ่อนเพียงแค่ 13,000 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจชมรถค่ะมาชมรถได้ที่ Autovilla สาขาลำลูกกา ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนี้ หรือสนใจรายละเอียดไปที่เว็บไซต์ด้านบนนี้ได้เลยค่ะ